นะครับสำหรับเกษตรกรที่จะปล่อยลงบ่อ หรือว่าไปเลี้ยงในกระชังก็แล้วแต่นะครับ จุดนั้นได้เห็นปลาแล้วมีโอกาสได้นับปลาจริง ๆนะครับ ข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาขายจำนวนทีละหลายเป็นหมื่นหมื่นๆตัวหลาย ๆ พันตัวเป็นแสนแสนๆตัวเขาจะนับอย่างไม่เคยมีใครจับลำดับครับพี่ ผมก็ไม่รู้ ว่าคนอื่นเขาผลิตเท่าไหร่ ก็เลยตอบไม่ได้ว่าเราอยู่เบอร์ไหน แต่เรารู้ว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆน่ะนะครับ มีมีมีโรงเพาะฟักที่ไซส์ขนาดใกล้ๆเราอีกสองสามรายที่ที่ผลิตจำนวนมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องครับฮะแต่ไม่มีรางวัล
เอารางวัลในรางวัลเอาปลาหนึ่งตัว
แต่ไม่มีรางวัลให้นะครับ
อ้าวไปเลย
รางวัลเดี๋ยวเราให้ไข่ปลานิลสักสองฟอง
เอาโอเค เดี๋ยวผมไปผลิตเป็น
ครับนี่คือไข่อยู่ในปาก
นี่ไข่ไข่
ครับ มามาใกล้ๆเลยจ้ะมาใกล้ๆเลย
โอ้อ๋อ
ครับนี่คือลักษณะที่เขาอมไข่กับพวกไปไปไว้ในปากนะฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ขอหันมานี้หน่อย
ครับผม
หันหันปากมานี้หน่อย
นะครับ
ทายไหมครับว่าเท่าไหร่ครับ
เอามือต่ำลงหน่อยพี่เอามือต่ำอุ้มอุ้มต่ำลงหน่อยพี่
ให้ทายไหมว่า ไข่เนี่ยกี่ฟอง ให้ทายไหม
ห้าแสนถึงล้านฟอง
ห้าแสนตัวเราก็จะรวยกันใหญ่แล้วครับพี่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ ไข่เป็นปลากระพงเลยครับ
อ่า
อ่ะโอ้ก็รวยอยู่ดีครับพี่
อ่า
อ่าวินตักไข่ให้พี่ๆเขาชม
มาทีละ stage
อ่าวินเอาหนึ่งในในในนั้นมีหนึ่งไหมเอาหนึ่งให้พี่ๆเขาดู
สองสองสองทีละสอง ไม่มีเลย
ครับตัวที่ใหญ่กว่า 3 มิลก็คือตั้งแต่3 4 มิล 5 มิลจัมโบ้ก็จะอยู่ในตะแกรงใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะเอาตะแกรงไปเทใส่ตะแกรงขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็คือ 4 มิลนะครับ ตัว 4 มิลหลุดออกมานะครับ ตัว 5 มิล 6 มิลก็ยังอยู่ข้างในก็ครั้งหนึ่งใส่ตะแกรงที่ใหญ่ขึ้นนะครับอ่ามีคำถามว่าจะนับจำนวนไง
โอเคจุ่มน้ำหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้เห็นคำตอบผมยังไม่ตอบครับเดี๋ยวจะไปดูครับ
เอายกขึ้นมาพี่
เดี๋ยวจะมีขั้นตอนทำให้ดูแล้วว่าจะนับยังไง